ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว cbr300r นะครับ ก็เป็นรถที่ ค่อนข้างที่จะนอกกระแสนะครับ ไม่ค่อยมีคนขี่สักเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็จะเป็นในส่วนของ feeling ในการขับขี่นะครับ ส่วนพวกสเปคอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ มี อาจจะมีข้อมูลนะครับที่ละเอียดบอกอยู่นะครับ ก็รถคันนี้ผมใช้มาแล้วประมาณหนึ่งปีนะครับ เป็นรถมือสองนะครับที่ผมได้มานะครับ ราคาก็ไม่ถึงแสนนะครับ ประมาณ เจ็ดหมื่นถึงเก้าหมื่นประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับ ก็จะมีความจุกระบอกสูบอยู่ที่สองร้อยแปดสิบหก นะครับ ซีซี เครื่องยนต์ ตัวนี้ที่ผมใช้มาประมาณหนึ่งปีนะครับ ก็ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ มีแรกๆที่ผมซื้อมานะครับ จะมีน้ำมันนะครับรั่วตรงกรองน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับ ก็นำไปเคลมมาเรียบร้อยนะครับ ก็คือเปลี่ยนปลั๊กเกน ใหม่นะครับ ก็หายรั่วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องน้ำมันเครื่องหายตรงนี้ผมยังไม่เจอนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องหาย แล้วก็จุดรั่วซึมต่างๆนะครับ ด้านในเครื่องนะครับ ด้านข้างล่างเครื่องไม่มีนะครับ ก็คือ ใช้งานดีนะครับ เครื่องสมบูรณ์นะครับ จุดต่อมานะครับที่ผม เจอในกลุ่ม พี่ๆที่เขาขับ cbr300r กันอยู่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ น้ำหล่อเย็นนะครับ ที่มันรั่ว ซึ่งของผมขับขี่มา ก็ยังไม่เจอนะครับ ก็คือยังไม่รั่วยังปกติดีนะครับ มันเป็นในส่วนของเบรกนะครับ เบรกเดิมๆจากโรงงานนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ ในการขับขี่ท่องเที่ยวหรือว่าในการขับขี่ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เบรกดีนะครับ เบรกอยู่เลยนะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของเรื่องยางนะครับ เรื่องยาง ยางเดิมๆติดโรงงานนะครับ ไม่แนะนำนะครับ ให้ทิ้งโค้งหนักๆ หรือว่าทิ้งโค้งแรงๆนะครับ เนื่องจาก มันไม่ค่อยจะเกาะถนนนะครับ ในความรู้สึกของผมนะนะครับ แต่ถ้าขี่ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เป็นยางของดันลอปนะครับ ที่ติดมากับรถนะครับ อันนี้เป็นโซ่สเตอร์เดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ คันนี้ผมได้มือสองมา คันนี้เป็น ปี สองพันสิบแปด ถ้าเกิดว่าปีนี้ก็ประมาณ สาม ปีแล้วนะครับ โซ่ก็โซ่สเตอร์ก็ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับ โซ่เดิมสเตอร์เดิมนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ในการขับขี่ทั่วไปนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ใช้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโช้คหลังนะครับ ก็โช้คเนี่ยรู้สึกว่าจะปรับค่าแข็งอ่อนได้นะครับ แต่อันนี้เป็นค่าเดิมนะครับจากโรงงานเลยนะครับ เป็นค่าเดิมที่ตั้งมาจากโรงงานนะครับ ซึ่งผมว่าโช้คเนี่ยมันใช้งานได้ไม่ค่อยโอเคนะครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากนะครับ ผมมีบรรทุกของนะครับ ใส่แหลกแล้วก็ใส่กล่องนะครับ เวลาใส่กล่องหนักๆเนี่ยหรือว่าบรรทุกของหนักเนี่ยไฟหน้า ไฟหน้านะครับ มันจะรู้สึกว่ามันจะสูงนะครับ ก็โช้คนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายบรรทุกนะครับ ก็ผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ ในเรื่องของ feeling ในการขับขี่นะครับ ผมว่าความเร็วนะครับที่มันเหมาะสมนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ช่วงนี้เครื่องจะไม่ค่อยสั่นมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ผมคิดว่าเครื่องมันจะเริ่มสั่นนะครับ จะสั่นมาถึงมือแล้วก็สั่นมาถึงก้นของเราได้นะครับ เนื่องจากมันเป็นรถสูบเดียวนะครับ สูบเดียวลูกโตนะครับ เรื่องการสั่นสะท้านนะครับ มันก็จะมีแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเดินเดินทางด้วยความเร็วที่เหมาะสมนะครับ มันก็จะไปได้ด้วยความนิ่มนวลนะครับ ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการกินน้ำมันนะครับ คันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบในคลาสเดียวกัน คลาสสามร้อยซีซี ผมว่าคันนี้กินน้ำมันน้อยสุดแล้วนะครับ ก็คือว่าประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ลิตรนะครับ ต่อกิโลเมตรนะครับ ที่ผมเคยขับได้นะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการบำรุงรักษาหรือว่า maintenance ต่างๆนะครับ เนื่องจากมันเป็นรถสูบเดียวนะครับ มันค่อนข้างที่จะดูแลง่ายนะครับ สามารถเข้าศูนย์รถเล็กหรือว่ารถทั่วไปได้นะครับ ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็พวกกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็ประกินด้วยนะครับ ของผมเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ สี่ร้อย บาทต่อหนึ่งครั้งนะครับ ก็ผมเนี่ยจะเปลี่ยน สามพัน กิโลเมตรต่อหนึ่งครั้งนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างที่จะถูกนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ